ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องนะพระเครื่องแบ่งปันเนาะก็วันนี้ก็จะมีเหรียญพระเกจิสายอีสานหลวงพ่อคงวัดตะคร้อ จังหวัดนครราชสีมามาขายให้ในราคาเหรียญตั้งแต่ยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทเหรียญไม่แพง อ่าก็ทุกเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์ อ่าด้านหน้าด้านหลังสวยสมบูรณ์ ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพชัดๆด้านข้างพร้อมกับราคาให้ อ่าดูกันชัดๆเหรียญสภาพเดิมๆทุกเหรียญ อ่าเหรียญสภาพเดิมๆไม่ผ่านการใช้ผิวไฟเดิมๆ ทุกเหรียญ อ่า แท้ดูง่าย ไม่ต้องกลัวเก๊เพราะรับประกันทุกชิ้น อ่าที่ผ่านมือให้ว่าไม่มีเก๊ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหลวงพ่อคงวัดตะคร้อในราคาไม่แพงเป็นคนโคราชหรือเป็นคนต่างจังหวัดที่นับถือบารมี อ่านับถือ ความดีของหลวงพ่ออ่าที่สร้างวัดสร้างโน่นสร้างนี่พอหลวงพ่อเป็นพระ พัฒนาองค์หนึ่ง ก็ใครที่ชื่นชอบหลวงพ่อคงก็เดี๋ยวขึ้นภาพชัดๆให้ อ่าเอาไปเก็บสะสมเก็บไว้บูชากันโอเคนะครับสำหรับใครที่มารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ